10 ตัว1,900 2,000ปลายน้อยๆเจ้า
พอกินแล้วเหรอครับอยู่
แจกเจ้า แม่คิดว่าเต่าอี้ก็อยู่ได้แล้วเนาะ
สวัสดีครับ มาพบกันแหมแล้วนะครับ กับช่องสวนฟาร์มความสุขครับ ความสุขง่ายๆที่ทุกคนก็ทำได้นะครับ วันนี้เราจะมาพอการเลี้ยงไก่ไว้กินใน ครัวเรือนครับผม ว่าการเลี้ยงไก่กี่ตัวมันถึงจะแบบพอกินในครัวเรือน ว่าครัวเรือนของตัวเก่านี่กินชอบกินไข่ก็กินวันละกี่ใบครับ วันนี้เราจะมาฟังแนวคิดที่เปิ่น เลี้ยงไก่ไว้กินในบ้านครับ สามารถที่จะถ้าเหลือสามารถเอาไปขายได้ครับ สวัสดีครับคุณแม่ราณีครับ
เอาหวัดดีเจ้า
วันนี้ จะป้าเปื่อนๆมาดูคอกไก่ตียะไว้กินภายในบ้านเนาะครับเนาะ ปกติคุณแม่ราณีนี่ทำอาชีพเป็นช่างตัดผ้าเหรอครับเลย
เจ้าแม่เป็นช่างตัดผ้าตั้งแต่น้อยเลยเจ้า
ภาษาว่าคุณแม่ราณีอยู่เฮาอยู่ไหนกันครับเนี่ย
แม่อยู่บ้านดอกคำใต้เจ้าปากตางจำไก่นี่เนาะเขาแม่ตัดผ้าอยู่บ้านตลอดเอาเข้าตาแม่บ่ค่อยดีเจ้า
อืม
ออกไปซื้อกับข้าวกับปลากับตุนไว้ส่วนมากอยู่กันสองคนก็จะเป็นไข่จะเป็นผักข้างหัวเป็นปลาอย่างเนี้ยเจ้า
อืม
ไปซื้อไข่ ก็ต้องไปมันเจ้าหัวโลดก็เลยไปซื้อเป็นแผงบางครั้งมันก็เอามาแตกเจ้า มันเสี่ยงก็ยิ่งตอนนี้มันมีโควิดเนาะ
อืม
ก็เลยปรึกษาลูกๆว่าเนี่ย แม่สามารถเลี้ยงไก่สัก10 ตัวได้ก็หา เผื่อแม่จะเอาไว้กิน อยู่กันสามคนเจ้า เป็นว่ามันโอเคเลย เอาเข้าเปิ่นกะ
อืม
ซื้อเฮาซื้อเป็นตั๋วมันเนาะไก่พร้อมไข่เจ้าก็ตั๋วก็ประมาณ190เขาก็เอาไม้เศษไม้อิหยังแปลงคอกกันช่วยกันตึงลูกตึงสามี
อืม
ซื้อมาประมาณได้3 อาทิตย์เจ้าเปิ่นก็ไข่ฮื้อ อันเขาไปพอเล้าไก่กันหมอไป
อืม
ลูกๆมา ไปกัน
ระยะเวลาเอามากี่เดือนแล้วครับเนี่ย
ประมาณ3 เดือนนะเจ้าจะถึง3 เดือนละ2 เดือนปลายๆ2 เดือนกว่าเจ้า
อืม
เป็นว่าเปิ้นมาเปิ้นก็เชื่องอะจับได้อุ้มได้เจ้า ตอนแรกที่เฮามาเฮาก็ปรับตีเหียก่อนเอาทรายเอาแกบลงเหียก่อนเจ้า
อืม
ของแม่ก็มีอย่างอันอ่องน้ำของแม่แม่ก็ใส่
อืม
ของตีเหลือใจของเฮาเนี่ยเจ้าของใจภายในบ้านเฮาเนี่ย
บ่ได้ซื้อบ่ได้แปลงตังครับเนาะ
บ่ได้ซื้อเจ้าคือเขาขายเป็นของเก่ามันก็ถูกเนาะ
อย่างไม้อย่างนี่ก็เป็นไม้เศษไม้
ไม่เสร็จเจ้า
เหลือที่ยังการยะบ้านแหละครับนี่
เจ้านี่เหรอเอามันได้ไข่ห้าใบมันบ่มีอย่างนักเลยเจ้าแรกๆเขาก็ซื้อทรายมา ทรายมาโรยเพื่อจะดูดความชื้นแล้วเขาก็โรยแกบเจ้า โรยแกบเข้าไป โรยปูนขาวฆ่าเชื้อ
อืม
แค่นี้จริงๆเจ้าแม่ก็บ่นึกว่าแม่จะได้จะยะได้เอี้ย
อืม
ตอนแรกเขาจะเลี้ยงเขาก็กลัวเปิ้นว่าไข่คิดว่าเปิ้นจะไข่วันละใบสองใบเขาก็จะบ่คุ้มเห็นว่าบัดเดียว เปิ้นไข่โป้นเจ้า วันละเก้าใบเลย
นี่ปอกินแล้วเหรอครับนะ
แจกเจ้า
อยู่ อยู่บ้านกันกี่คนครับนี่
อยู่บ้านกันสามคนเจ้า
อ
แจืกปี่แจกน้องแจกไอ้ลูกก้ามาตัดผ้าผ่องอันนี้เหลือแล้วก็
ม
แจกกันไปเนาะเจ้า
อืมนี่เหลือกินแล้วนะครับเนาะอัน 10 ตัวเนาะ
เจ้าเหลือกิน ส่วนมากแม่อย่าฟินกับกาแฟแม่เจ้าของแม่แม่ก็ต้มไข่เฮ็ดสองใบ
อืม
กับกาแฟ แม่คิดว่าเต่าอี้ก็อยู่ได้แล้วเนาะ ก็
การลดค่าใช้จ่ายนะครับเนาะ
เจ้าก็สบายตามอัตภาพเนาะเขาคิดแล้วว่าเขาซื้อไข่แผง110 120เสียงลดออกไป เสียงที่มันแตก
อืม
เดือนหนึ่งกะประมาณสองแผงที่แม่จะกินนะก็200ปลาย กับการที่เขาลงทุนเลี้ยงไก่แม่ก็ไปถามที่ เป็นฟาร์มแต่เปิ้นว่า ไก่เนี่ยมันจะไข่เป็น2 ปีพุ่นเจ้าถ้าเขาบำรุงเปิ้นดีๆนะ
อืม
แม่ก็ตอนนี้แม่ก็กำลัง รอเปิ้นอยู่ตัวดีๆแม่ก็จะปลูกผักเจ้าแม่ปลูกอะแม่ปลูกหญ้า
อืมรู้สึกคุ้มค่าบ่ครับในการซื้อมาเลี้ยงครับ
คุ้มเจ้าคุ้มคุ้ม
ต้นทุนในการเริ่มเลี้ยงครั้งแรกนี่
เริ่มเลี้ยงครั้งแรกเลี้ยงครั้งแรกก็10 ตัว1,900
อืม
แกพอก็ไปขอโฮงสีอ้าวแล้วมัน
อืม
หมดอะหยังกะอาหาร400ปลาย2,000ปลายน้อยๆเจ้า
อุปกรณ์ก็บ่มีหยังเนาะครับเนาะ
บ่มีหยังเจ้าอันนี้ก็คือแสงหลอดไปหาเปิ้นพ่อง
หา หา โอ้เพิ่นเนี่ยเหมาะขนาดครับนี่พอ
เจ้า บ๊ายบายมาเปิ้นก็จะมานอนอาบแดดตีติดตัดนี้เจ้าเพราะว่า แม่ก็คิดว่าแม่อยากไปซื้อไอ้ หลอดไฟฟ้าโซลาร์เซลล์มาเจ้าจะไม่คืนเปิ้นจะได้กินอาหาร แล้วก็จะไข่ดกจะไข่ตลอด
อืม กระเบื้องกับกระเบื้องเก่าเหรอครับแหละ
กระเบื้องเก่าเจ้าสังกะสีกะอันเก่าที่เหลือจากเขาเฮ็ดบ้านน่ะเจ้า
อืม
แม่ก็ว่ามันก็โอเคนะ มันก็ประหยัดไปเนาะเจ้าเป็นต่อเดือนต่อเดือน ได้กินได้แจกกัน
อืม
ไม่อะ <laughs> อันนี้มันเป็นโฮงรถโฮงครัวเจ้าก็เอามาเหีย แจกหนึ่งของบ้านน่ะเจ้าของมุ้งของบ้านน่ะได้ละเจ้า เปิดไฟบ่
อืม
นี
เสีย่งเนาะครับเป็นในห้องไก่ปกติ
เสียง บ่เสียงเจ้าบ่เสียงดัง มันอยู่กันได้เจ้า มันอยู่กันเงียบๆอายะออกมามาสิงโต
อยู่กับหมาได้ตัวครับเนี่ย
<laughs> เฝ้าไก่ หมาที่อื่นเปิ้นจะมาเลี้ยงไก่เฮาเจ้า สิงโตก็เฝ้าไก่เฝ้าบ้านฮื้อ
โอเค
เนาะสิงเนาะ
วันนี้ก็ขอขอบคุณคุณแม่ราณีมากๆนะครับ ที่มาฮื้อพอขอไก่
จ้า
ตีเนี้ยไว้กินในบ้านครับผมวันนี้ก็ขอบคุณครับ
เจ้าสวัสดีเจ้าแม่มันมีปัญหาลูกมีอะหยังก็มาหาแม่ได้เจ้าอืม